สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นคลิปที่2เราจะมารีวิวอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูเลย นี่เรามารีวิวมาม่า รสต้มยำกุ้ง นี่นะคะ แล้วเราก็อยู่กับน้ำร้อนแล้ว น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะนี้กัน เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะ ไปแกะก่อน เราแกะ เรียบร้อยแล้ว นี่ แกะเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีข้างในนะคะ นี่ อันนี้คือเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ทั้งสองอย่างนะ นี่ อันนี้พริก แต่เนี้ย มันคือแบบให้มันมันๆอะค่ะ ให้มันมันๆ เดี๋ยวเรามา ใส่ขั้นตอนเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเวลา เย่เราแกะเสร็จแล้วนะคะ ดูหน้าตาดีกว่า นี่เลย โอ้ยก่อน เดี๋ยวเรามา ใส่น้ำร้อนกันเลย นี่ อันนี้นะคะเป็นตัวช่วยในการใส่น้ำร้อน เพราะว่ามันตักไม่ได้ ตักไม่ได้ เอ้ย บีบไม่ได้ ใช้เทเอานะคะ ใช้เทเอา ชอบน้ำประมาณไหนก็ ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ปิดนะคะ มันจะได้อย่างนี้เลย ประมาณไหน ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวพัก3 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาดูกัน เย่ ถึงเวลาแล้ว เปิดกันเลยดีกว่าเนาะ น่ากินมากเลย ดูสิ โอ้ยมองไม่ได้ดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช้อนมาดู อุ้ยดูควันสิ ควัน
คิดถึงคุณ
ควันเต็มหน้า เดี๋ยวเรามาชิมกัน หนึ่ง จะกินได้ไหมเนี่ย
กลับบ้านกับผมนะ
หนึ่ง สอง สาม ต้องเป่าก่อน ไม่ไหว
คุณพ่อมีชีวิตอยู่กับไฟแค้นมาตลอด สิ่งที่ลีเห็นก็คือ ไฟในใจของพ่อ แผดเผาให้พ่อทุกข์ทรมานเพราะความแค้น ลีเคยคิดว่าไฟต้องล้างด้วยไฟ
อร่อยค่ะ
ลีเลยจุดไฟขึ้นมา
มาม่านะคะรสเนี้ยเด็ดที่สุดค่ะ
เพื่อให้มันแผดเผาทุกคนให้ทุกข์ทรมาน
รสต้มยำกุ้งนะคะถ้าจะเป็นมันจะมีรสต้มยำกุ้งน้ำข้น
แต่ทันทีที่ลีจุด คนที่ถูกเผาคนแรกคือลีกับพ่อ
ไม่เคยกินแต่ว่าไม่น่าอร่อย
สุดท้ายไฟที่
นะ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้นะคะ
ลีอยากจะแผดเผาคนอื่น
วันนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ที่ด้านล่างนี้เลย
มันกลับแผดเผาใจของเราเอง
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร
ตอนนี้ลีไม่มีบ้านให้กลับแล้วค่ะ
ก็แชร์
ลีไม่มีพ่อไม่มีอา
หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ลีไม่มีใครให้กลับไปหาแล้วค่ะ
วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ